สวัสดีค่ะ พบกับรายการ VolleyCrazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ VolleyCrazy ของเราก็มีประเด็นดราม่านะคะของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ ที่น้องเนี่ยได้มีการแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งใน ไอ จี Story ของตัวเองนะคะ ซึ่งเนื้อความในการแชร์นั้นนะคะ เป็นเนื้อความที่พูดถึงเกี่ยวกับกรณีประเด็นในเรื่องของการเมืองของเราในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่งผลทำให้นะคะมีหลายๆคนนะคะที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลทีมสาวไทยนะคะ ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ออกมานะคะโพสต์ว่าและตำหนิน้องนะคะ ต่างๆนานา ตัวอย่างเช่นนะคะ อดีตนักกีฬาที่เคยได้เหรียญทองสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เกษียณอายุการเป็นนักกีฬาของตัวเองไปแล้ว ก็ได้ออกมาโพสต์ตำหนิน้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ ด็อกเตอร์ที่เป็นด็อกเตอร์ที่มีชื่อเสียงในวงการของประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ตำหนิน้องเช่นกันค่ะ จนทำให้โค้ชออสนะคะ อดีตโค้ชทีมชาติวอลเลย์บอลของไทยนะคะ ได้ทำการปรึกษาหารือกับทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับในกรณีนี้ ว่าจะจัดการอย่างไรจะทำอย่างไรนะคะ โดยโค้ชออสได้ออกมาบอกกับสื่อแล้วว่า โค้ชออสได้มีการพูดคุยกับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรในกรณีนี้แล้ว และได้มีการเรียกน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ มาปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้น้องก็ได้ออกมาโพสต์กล่าวขอโทษนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ใน ไอ จี ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในโพสต์นะคะ น้องเขียนว่า หนูขอเรียนให้ทราบว่าหนูไม่ได้มีเจตนาอันหนึ่งอันใด ที่ไม่ดีกับการเมืองแต่อย่างใดค่ะ และหนูไม่ต้องการจะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการขัดแย้งใดๆ ซึ่งเมื่อหนูได้พิจารณาเห็นว่าข้อความดังกล่าวไม่เหมาะสม ก็ได้ลบแชร์นั้นออกจากสตอรี่ของหนูทันที หนูขอกราบขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของหนูในครั้งนี้ ทั้งต้นสังกัด สโมสร สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย หนูได้ตระหนักว่าหนูยืนอยู่ในจุดที่ไม่สมควรแสดงความคิดเห็นทางการเมืองใดๆ นอกเหนือจากการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในฐานะคนของประชาชนด้านกีฬา หนูขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้หนู ทุกคำติชม ทุกๆคำเตือน หนูจะเก็บเอาไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี และนี่ก็คือข้อความที่น้องออกมาโพสต์ขอโทษแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆคนนะคะ หลังจากที่น้องได้มีการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองออกไปก่อนหน้านี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเป็นประชาธิปไตยเนี่ย การแสดงสิทธิ์ การแสดงเสียง แสดงความคิดเห็นทางการเมือง ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นประชาธิปไตยถูกต้องไหมคะ เพราะว่าประเทศของเรานั้นเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ดีค่ะ ด้วยความที่บุ๋มบิ๋มเป็นคนของประชาชนในด้านของกีฬา เป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะ มีคนรู้จักมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากขึ้นนะคะสำหรับสังคมไทยในยุคปัจจุบันนี้ แหม ในกรณีนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษทุกๆคนแล้วนะคะที่ทำให้ไม่พอใจ แต่สำหรับคนที่ไปเม้นไปว่าน้องตามเพจต่างๆนะคะ ว่าเสียหายๆถึงขนาดบอกกับน้องว่าเวลาลงแข่งให้เอาธงชาติออกจากหน้าอก อันเนี้ยก็น่าจะออกมาขอโทษน้องบ้างเหมือนกันนะคะ เพื่อแสดงสปิริตและแสดงความเป็นประชาธิปไตย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้อง เพื่อที่น้องเนี่ยค่ะจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไป และนี่ก็คือสรุปประเด็นดราม่าของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยที่เป็นขวัญใจของคนไทยเกือบทั้งประเทศนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan CHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ VolleyCrazy ได้ใหม่ทางช่องของ Chanisnan CHANNEL สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ